สวัสดีครับ ผมนายกรดล สังสีแก้วนะครับ ภูมิสถาปัตยกรรมรุ่นที่หนึ่ง นะครับ ก็ก่อนอื่นขอขอบคุณทางคณะสถาปัตยกรรมนะครับ และก็การออกแบบ สิ่งแวดล้อมนะครับ ที่ได้มอบรางวัลคนต้นแบบปีที่สามเนื่องในโอกาสครบรอบ สิบเจ็ด ปีของทางคณะเรา นะครับ ปัจจุบันผมทำงานเป็นที่ปรึกษาแล้วก็เป็นผู้ออกแบบ กราฟิกเพื่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ให้กับองค์กร ต่างๆมากมายนะครับ ตั้งแต่ผู้ประกอบการใหม่นะครับ มีทั้งห้างสรรพสินค้า บริษัทมหาชนต่างๆมากมายนะครับ ส่วนหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณทางคณาจารย์นะครับ แล้วก็ทางบุคลากรคณะเรานะครับ ที่ ได้บ่มเพาะองค์ความรู้ความสามารถ และก็ทักษะพื้นฐานในการออกแบบ นะครับ จนทำให้ปัจจุบันเนี้ยผมได้มีลูกค้าแล้วก็มีโอกาสในการทำงานในการสร้างสรรค์ผลงาน มาโดยตลอด นะครับ นอกจากนี้เนี่ยประสบการณ์ที่ผมมี ยังได้ถูกต่อยอดแล้วก็เผยแพร่ไปในวงกว้างด้วยนะครับ คือจากการได้รับการเชิญจากทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ ให้ไปเป็นวิทยากรแล้วก็ เป็นอาจารย์พิเศษนะครับ รับผิดชอบสอน วิชาการออกแบบนิเทศศิลป์นะครับ ซึ่งเนื้อหาในวิชาที่สอนก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับการออกแบบภาพลักษณ์ให้กับสินค้าให้กับ ผลิตภัณฑ์นะครับ วิธีการออกแบบกระบวนการคิด Design Thinking ต่างๆ รวมถึงวิชาที่เป็นไฮไลท์เลย คือวิชาการออกแบบกราฟิกเพื่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งก็ได้องค์ความรู้ที่เป็นพื้นฐานจากทางคณะเรานะครับ ช่วย สร้างสรรค์แล้วก็ ให้วิธีคิดกับเด็กๆรุ่นใหม่ จนปัจจุบันมีนักศึกษาแล้วก็บัณฑิตที่จบออกไปแล้วเนี่ยสิบกว่ารุ่นเลย นะครับ ก็ยังไงต้องขอขอบคุณทางคณะอีกครั้งนะครับ ที่เห็นความสำคัญนะครับ แล้วก็เห็นคุณค่าในผลงานที่ผมทำนะครับ ขอบคุณมากครับ